วันนี้บังจะมาสอนวิธีการเผากระทะเหล็กด้วยเตาถ่านนะครับนี่เหมาะสำหรับกระทะขึ้นสนิมหรือว่ากระทะที่ผัดไม่ลื่นนะครับวิธีทำนะครับก่อนอื่นให้เราไปก่อเตาถ่านแบบนี้ก่อนนะครับถ่านเนี่ยต้องใส่เยอะๆเลยนะครับถ้าจะให้ดีเอาให้ล้นๆไปเลยนะครับส่วนใครที่มีเตาเร่งหรือว่าหัวเผาตัวนี้นะครับบังขอแนะนำให้ใช้2ตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะมันสะดวกกว่าส่วนตัวบังเนี่ยไม่มี2อย่างที่ว่าครับก็เลยต้องใช้วิธีการเผาด้วยเตาถ่านแทนหลังจากถ่านติดดีเลยนะครับต่อไปบังจะใช้ไดตัวนี้นะครับหรือถ้าใครไม่มีไดตัวนี้เนี่ยสามารถใช้พัดลมได้นะครับโดยวิธีการก็คือบางจะเจาะไปในรูอากาศของมันนะครับเพื่อที่จะเร่งไฟให้มันแรงขึ้นครับถ้าใครไม่มีสามารถใช้พัดลมได้นะครับแล้วไดตัวนี้เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง เพิ่มความร้อนนะครับเปิดแค่พัดลมมันเฉยๆก็พอครับนี่ แล้ววิธีการเผากระทะของบังเนี่ยพอมันเริ่มแดงแล้วเราจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ เผากระทะให้มันแดงจนทั่วนะครับสีที่บังต้องการคือกระทะสีดำนะครับกระทะใบนี้เนี่ยบังได้มาในราคา200กว่าบาทครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาเผาแล้วนะครับแต่ว่ามันออกเป็นสีลุ้งๆหน่อยนะครับนี่สีไทเทครับ แล้วเวลาใช้เนี่ย มันมีบางจังหวะที่ผัดแล้วติดนะครับทอดไข่แล้วไข่ไหม้นะครับบังก็เลยกะว่าจะเอามาเผาซ้ำอีกรอบนะครับและเวลาจริงที่บังใช้ในการเผานะครับบังใช้เวลาไปทั้งหมด8นาทีนะครับจนกว่ามันจะแดงจนทั่วนะครับนี่ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับเผาเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งรอให้มันเย็นนะครับพอมันเย็นเสร็จแล้วค่อยเอาน้ำมาล้างแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ใช้ซันไลนะครับนี่ทาลงไปแล้วก็ค่อยๆขัดแบบนี้นะครับ การขัดเนี่ยขอแนะนำให้ใช้ฟองน้ำก็พอนะครับอย่าใช้ใยหรือว่าอย่าใช้ฝอยเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวอาจจะทำให้กระทะของเราเป็นรอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ฟองน้ำถูเบาๆก็พอครับ ล้างด้วยสแลเสร็จแล้วก็ต้องล้างด้วยน้ำเปล่าเยอะๆนะครับมันจะได้ไม่มีกลิ่น ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเคลือบน้ำมันนะครับวิธีการของบังก็คือบังเจ้ากระทะเนี่ยเอาไปย่างบนไฟแบบนี้นะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องเร่งไฟนะครับนี่ ใช้ไฟปกติเลยครับรอมันแห้งแป๊บหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้กระทะมันยังเปียกอยู่นะครับนี่โอ้โหควันขโมงเลยครับ และหลังจากกระทะแห้งแล้วนะครับบังจะใช้น้ำมันพืชเนี่ยเทลงไปแบบนี้แหละครับแล้วก็ค่อยๆกลิ้งกระทะนะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันพืชเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อกระทะนะครับนี่กลิ้งเข้าไปแบบนี้หรือถ้าใครมีทิชชู่สำหรับทำอาหารเนี่ยก็สามารถเอาทิชชู่คีบกับตะเกียบแล้วก็เช็ดให้ทั่วได้นะครับวิธีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเคลือบน้ำมันนะครับและเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้กระทะเหล็กดำๆแบบนี้เลยครับและนี่ก็จะเป็นการเทสกระทะนะครับเมนูที่ใช้เทสในวันนี้ก็คือข้าวผัดนะครับนี่ บางจะใช้เตาแก๊สปิกนิกอันนี้นะครับนี่ไฟต้องเปิดให้แรงสุดนะครับถ้าที่จะแรงได้นะครับส่วนสูตรของข้าวผัดนะครับบางจำไม่ได้นะครับนี่ก็ทำไปงั้นเลยครับเรามาโฟกัสกันที่ ความลื่นของกระทะกันดีกว่านะครับดูเอาเองนะครับกระดกยังไงก็ไม่เลอะเทอะนะครับนี่กระทะอย่างลื่นเลยครับนี่ไม่มีติดกระทะนะครับนี่ลองให้ดูครับถ้าหากว่ากระทะที่มันไหม้นะครับ ข้าวมันจะกระดก เลอะเลยนะครับนี่กระดกไม่ได้นะครับถ้าหากว่ากระทะมันไม่ลื่นนะครับนี่นะครับ โอ้ร่อนอย่างมันเลย เมื่อผัดเสร็จแล้วมาดูนะครับว่าจะมีข้าวติดกระทะหรือเปล่านะครับโอ้โหดูเองครับนี่ กระทะอย่างเงาครับ ไม่มีติดกระทะแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับมาดูกันแบบใกล้ๆนะครับไม่มีข้าวไหม้แม้แต่เม็ดเดียวเลยครับ